สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะ เป็นจักรเย็บผ้านะ แบบพกพานะครับ หรือว่าจักรมือถือนั่นเองนะครับผมนะครับ ก็อันนี้สั่งมานะพอดีว่ามีภารกิจนะต้องไปซ่อมโซฟานะครับผมนะครับ แล้วถอดมาแล้วเนี่ยผ้าหุ้มโซฟามันขาดนะครับ ซึ่งผืนมันใหญ่ผม ไม่ <laughs> ขี้เกียจมานั่งใช้มือร้อยด้ายเย็บนะครับ ก็เลยไปเปิด search search ดูมันก็ไปเจอตัวนี้นะ ราคาก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะ เป็นจักรพกพานะ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวหน้าตาเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมกันนะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรให้บ้างนะ เปิดมานะครับ ก็จะเจออุปกรณ์นะ เป็นกระสวยให้สองอันนะ มีด้ายอยู่อันนึงนะ แล้วก็เป็นเหมือนกับที่ร้อยนะ ตัวนี้ผมเข้าใจน่าจะว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนกับที่ถ่ายด้ายจากโลใหญ่มาเป็นโลเล็กอันนี้ครับ ใส่ตัวเนี้ย นะครับผม แล้วก็มีตัวที่เอาไว้ร้อยด้ายนะครับ ที่เกี่ยวได้ผ่านรูเข็มนะครับ เล็กๆ แล้วก็มีเข็มสำรองให้หนึ่งอันนะครับ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของเอ่อคู่มือนะครับ มาให้หนึ่งฉบับนะครับ คู่มือมาให้หนึ่งเล่มนะ นะครับ คู่มือก็ผมดูแล้วมันอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่เอ่อมาดูตัวจริงแล้วจะเข้าใจง่ายกว่านะครับผมนะครับ อันนี้คือแกะมาก็จะเป็นแบบนี้เลยเขาเทสมาให้เรานะ ตัวรอยด้ายที่เย็บก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยทีเดียวนะครับผมนะครับ นี่แบบนี้เนาะ นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ข้างบนจะมีสวิตช์นะครับ นี่ข้างบนจะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เวลาเรากดเวลาเราเปิดนะครับ ตรงนี้มันจะหมุนนะครับ เหมือนข้างในมีมอเตอร์ แล้วก็ขับตัวนี้ด้วยนะ หรือว่าจะใช้มือเปล่าหมุนก็ได้นะครับผมนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านสี่ก้อนนะ เป็นถ่าน เอ เอ สี่ก้อนนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถต่ออะแดปเตอร์ได้แต่ในชุดไม่ได้มีมาให้นะครับผมนะครับ ก็กระสวยก็ใส่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมนะครับ เวลาถอดก็ดึงออกมาปกติ ดึงตรงนี้มันจะดึงได้นะครับ นะครับ มันจะดึงออกมาได้แบบนี้นะครับผม เวลาใส่กระสวยก็ใส่เสร็จก็บีบเข้าไปแค่นี้นะครับผมนะครับ แล้วก็ร้อยให้ตึงนะครับ ลักษณะการเดินด้ายนะ เดินจากกระสวยตรงนี้มาเข้ารูเล็กนะ ขึ้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ เผื่อว่าเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูก่อนรอบนึง เผื่อพี่ๆท่านไหนซื้อรุ่นนี้มานะแล้วร้อยด้ายไม่เป็นนะครับ มาเจอคลิปนี้ก็สามารถจะร้อยได้นะครับผมนะครับ ก็ กระสวยนะครับ ได้จากกระสวยขึ้นตรงนี้นะ แล้วไปออกข้างบนนะครับ แล้วก็มาพาดตรงที่หนีบด้ายตรงนี้นะนะครับผมนะครับ เสร็จแล้วก็จะไปร้อยเข้าข้างในตรงนี้นะครับ ข้างในตรงนี้นะครับ นี่ จะมีเหมือนกับแหวนเล็กๆอยู่นะ ร้อยเข้าไปในแหวนอันนี้นะครับ แล้วก็เอาลงมาร้อยที่ในส่วนของเข็มนะครับผมนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาเลยไว้แค่นี้แล้วก็สอดผ้าเข้าไปเย็บได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะสอดเนี่ยเราต้องหมุนตัวนี้นะ ตัวนี้มันจะหมุนได้ทางเดียวครับ มันจะมีลูกศรบอกอยู่นะ ว่าให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับเนี่ย พอหมุนเสร็จตัว หัวด้ายมันก็จะเลื่อนลงไปนะ เราก็ต้องเลื่อนให้มันขึ้นมาสุดแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะเห็นตัวเขาเรียกอะไรตีนผีไหมตัวนี้นะครับ ให้เรายกขึ้นมานะ มันก็จะแบบนี้ครับ ยกขึ้นมานะ แล้วก็เอาผ้าใส่นะครับ แต่ตอนที่เราใส่ตอนแรกเนี่ย ตัวด้ายมันจะไม่ลงไปแบบนี้นะ ด้ายมันจะอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็เอาผ้าขึ้นไปแล้วก็หนีบตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็เริ่มทำการเย็บได้เลยนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินเดินด้ายดูแล้วกัน เอาไงดี เดินมาทาง ตรงๆนี้แล้วกันนะครับ นี่นี่ เนี่ยครับ เนี่ยมันจะเดินแบบนี้ครับ นะครับ นี่นะอย่างนี้นะครับ ก็จะร้อยไปเรื่อยนะนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่ามันทำงานได้นะ เดี๋ยวลองไปใช้จริงดูว่ามันจะเย็บแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ผ้าที่ผมจะไปเย็บอันนี้มันจะเป็นผ้าสปันบอลนะ เอาไว้ซับในพวกเอ่อเฟอร์นิเจอร์โซฟาอะไรอย่างนี้นะครับผมนะครับเนี่ยนะครับ เดินเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวไปลองใช้งานจริงกันดูนะครับผมนะครับ ครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นโซฟานะที่ผมซ่อมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ผมรอผ้านะ อันนี้นะครับ ตอนนี้ผ้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำการเย็บนะครับ เย็บมุมตรงนี้นะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ปลายโซฟาเลยนะนะครับ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเย็บกันดูว่ามันจะได้ผลไหมนะครับผมนะครับ ครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะถอด ตัวผ้าออกนะ เราก็ต้องหมุนตรงนี้นะครับ ให้ขึ้นมาสุดเลยนะ แล้วก็ดึงตีนผีตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ แล้วก็ดึงผ้าออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการเย็บผ้าจริงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดอันนี้ออกนะ แล้วเหลือแต่ไส้ด้ายอันนี้ไว้นะครับเนาะ แบบนี้นะครับ อ่ะ ผมตัดแล้วนะครับ อันนี้เป็นผ้าตัวอย่างที่เขาทำมานะ นะครับ ตัวก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ผมใส่แบตไปแล้วสี่ก้อนนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ผมก็ เอ่อ พร้อมที่จะทำการเย็บแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเย็บดูนะ นะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ ใส่ผ้าเข้าไปตรงนี้นะ โดยการหนีบนะครับ หนีบแบบนี้เนาะ เปิดตรงนี้ออกมานะ แล้วก็หนีบตั้งแต่ต้นเลยนะ ที่เราจะเริ่มเย็บนะครับผม นะครับ เข้าไปตรงนี้แบบนี้นะครับ นี่สมมุติว่าเราจะเริ่มเย็บตรงนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะ แล้วเราก็จับปลายชายไว้ให้ดีนะครับ แล้วเราก็เดินเครื่องครับ ตรงนี้เปิดสวิตช์นะ นะครับผม ได้อยู่นะ นะครับ แล้วก็เดินเครื่องแบบนี้เนี่ยครับ ตอนนี้มาแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ครับ ตอนนี้มันเย็บได้จริงๆนะครับ เนี่ย อันนี้ผมพับตั้งหลายทบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นนะครับ เนี่ย นะครับ มันก็เย็บเข้าแล้วนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองเย็บยาวไปยันนู่นเลยนะ ดูซิว่าจะได้ไหม ครับ ตอนนี้ผมก็เย็บเสร็จแล้วนะ ไปถึงปลายชายด้านนู้นเลยนะ ก็ผมผมว่าเนี่ยเต็มร้อยนะ ผมให้เจ็ดสิบนะ ใช้ได้เลยนะครับผมนะครับ แต่ว่ามีบางจังหวะที่ผ้ามันยับนะ แล้วผมเดินแล้วมันข้ามนะครับ ผมก็เลยต้องมาเย็บซ้ำนะ แต่ก็ถือว่าเนี่ยโอเคนะ ดีกว่าเย็บมือเยอะเลยนะครับ แก้ขัดได้นะครับผม เวลาตัดขากางเกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะไปเย็บผ้าอะไรที่ไม่ต้องไม่ได้แบบต้องการความปราณีตมากๆนะ ก็ใช้แบบนี้ก็โอเคเลยนะครับผมนะครับ แล้วตัวเครื่องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเนี่ย ใช้เสร็จแล้วนะครับ ก็โอเคเลยนะ เนี่ย ครับโอเคเลยอะครับผมนะครับใช้งานได้จริงนะผมคิดว่า มันใช้งานไม่ได้นะเนี่ยซื้อมาร้อยเดียวเองนะครับคุ้มเลยนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆที่แบบกำลังหาวิธีการเย็บผ้าแบบของผมอย่างเงี้ยนะแบบขี้เกียจมานั่งร้อยยาวๆอย่างเงี้ยนะครับก็ลองซื้อเครื่องมือแบบเนี้ยมาใช้ดูนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่มาค้นหาข้อมูลไอ้เจ้าตัวนี้อยู่นะมันใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ไม่ได้ติดขัดอะไรไม่เสียด้วยนะเนี่ยเย็บยาวขนาดนี้เลยนะแต่ว่าแอบมีร้อนๆนิดนึงที่ตัวเครื่องนะครับเพราะว่าผมลากยาวไปเลยนะ นู่นนะครับประมาณสองเมตรกว่านะครับผมนะครับครับสรุปว่าสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ใช้งานได้โอเคทีเดียวนะครับผมนะครับแต่อาจจะไม่ตรงเป็นแนวนะแต่เย็บติดแน่นอนนะครับผมนะครับก็ปล่อยให้เขาเดินไปตามธรรมชาตินะไม่ต้องแบบไปดันเขานะครับผมนะครับเดี๋ยวตีนผีเนี่ยมันจะค่อยๆเดินไปเองทีละนิดนะครับผมนะครับก็ให้ผ้ามันกินเข้าไปตาม ทางเดินของตีนผีอันนี้นะครับผมนะครับก็โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับพี่ๆที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับหรือไม่อาจจะ อยากรู้วิธีใช้งานนะครับก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับผมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้ามีเทคนิคดีๆหรือว่าคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยผมจะมาลงให้ชมกันใหม่นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้ว